ครับผมชายนะครับวันนี้ผมมานำรถใหม่นะครับ MG Pro X นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับใช้เงินดาวน์ 20% นะครับใช้เงินออกรถเพียง 14,000 บาท ไม่ต้องค้ำประกันนะครับผ่อนเดือนละ 8,500 บาทเท่านั้นเองนะครับใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะพาไปดูนะครับทีละซอกมุมว่าคันนี้น่าสนใจยังไงนะครับเราไปชมคันนี้กันเลยครับ วันนี้ผมมีรถใหม่มานำเสนอนะครับเป็น MG5 Pro X เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้โปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้นนะครับมิถุนายนนะครับใช้เงินออกรถนะครับ 14,000 บาทนะครับไม่ต้องค้ำประกันนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ซันรูฟแบบไฟฟ้านะครับระบบความปลอดภัยมีครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคันนะครับรวมถึงตัวไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ Blind Spot นะครับระบบเตือนด้านข้างนะครับระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Pro X รุ่นท็อปนะครับกระจังหน้านี่ครับเป็นแบบใหม่นะเป็นแบบ ขนาดใหญ่นะครับตัวรถบอดี้เท่ารถขนาดตัว C segment นะครับใครที่อยากได้รถที่เป็นรถ ราคาไม่แพงมากนะคันนี้เหลือ 500,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับเป็นรุ่นท็อปย้ำนะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ใช่รถ test drive ไม่ใช่รถโชว์นะครับเป็นรถเพิ่งลงนะครับ มีทุกสีนะครับรุ่นนี้นี่ครับซันรูฟเป็นแบบไฟฟ้านะครับ รวมถึงตัวนี้มีตัวเตือนจุดอับสายตากุญแจเป็น keyless นะครับอันนี้เป็นรุ่นท็อปสีเขียวนะครับ รถบอดี้สีเขียวสวยมากนะครับใครที่อยากได้รถที่ บอดี้ใหญ่ผมว่าตัว MG5 work มากนะประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับว่าจะเป็นตัว ด้านท้ายที่มีขนาดใหญ่นะครับ เบาะพับได้ แบบ 100% นะมีแอร์หลังมีช่อง USB นะครับ นี่ครับเบาะพับได้นะครับแบบ 100% นะครับ บอดี้รถกว้างมากนะครับรุ่นนี้ใครที่ลองสัมผัสลองนั่งดูแล้วจะรู้เลยว่ารถมีขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับมีสลูปด้วยนะครับแบบไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วนะครับ รุ่นท็อปจะมีสปอยเลอร์แล้วนะครับแม็ก ขอบ 17 นิ้วนะครับดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับรุ่นนี้ กุญแจ keyless นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ รวมถึงตัวหน้าจอนะครับ รองรับแบบไร้สายนะครับมีช่อง USB ให้ครบนะครับ แอร์แบ็ก6ใบนะครับ รุ่นนี้นี่ครับหน้าจอเป็น LCD แบบเต็มระบบนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นตัวเลขไมล์รถเพิ่งลงเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีระบบควบคุมความเร็วด้วยนะครับ หน้าจอสวยมากนะครับเป็นมาตรวัดความเร็วกับตัวกิโลเมตรนะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับออโต้โฮเบรกนะเบรกมือไฟฟ้านะครับ คุ้มมากนะครับได้รถใหม่ป้ายแดงนะผมว่าใครที่สนใจนะครับที่อยากได้รถแบบ รถที่มีขนาดใหญ่นะครับ ไม่ได้กินน้ำมันนะครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 7.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ ประหยัดมากนะ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มีตัวแผ่น กันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ 669,900 บาทนะครับ ประหยัดมันอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ครับใครสนใจนะครับ อยากได้รถใหม่นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ย้ำนะครับ มีทุกสีนะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ดาวน์ 20%ใช้เงินออกรถแค่ 14,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องค้ำนะครับ ไฟแนนซ์ก็วิ่งทั่วไทยนะครับ ใครสนใจทักมาได้ครับ ยังไงเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ